ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ คอนเฟิร์ม สี่ราศีชะตาชีวิตขึ้นสุดลงสุด โดยหมอกฤษสุกฤษปทุมศรีวิโรจน์นักโหราศาสตร์ชื่อดังอันดับต้นๆของประเทศ ได้ออกมาเผยชะตาราศีใดในช่วงนี้ ชีวิตจะขึ้นสุดลงสุดค่ะ ซึ่งได้แก่ราศีมังกร ราศีกรกฎ ราศีเมษ และราศีตุลค่ะ ซึ่งสี่ราศีนี้เป็นราศีที่แม่เป็นทาส เวลาได้รับอะไรก็จะรุนแรงเยอะเป็นพิเศษ เวลารวยก็จะรวยกว่าคนอื่น เวลาดวงตกก็จะได้รับมากกว่าคนอื่นเขา ซึ่งสี่ราศีนี้ต้องระมัดระวังตัวเวลาขึ้นสุดลงสุด ถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้แย่มาก ไม่มีทางดีขึ้น ให้แน่ใจมากเป็นกำลังเป็นช่วงขาขึ้น ใครที่กำลังดวงเฮงดวงขึ้น ต้องระวังดวงตกจะต้องเก็บเงินให้ดีค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ